คนคะวันนี้มากันที่หมาเห่าคาเฟ่ค่ะ ก็คือฮาวคาเฟ่นั่นเองค่ะ บรรยากาศก็คือร่มรื่นดีมาก อันนี้จะเป็นห้องฝึกนะคะทุกคน ถ้าใครพาน้องหมาของที่บ้านมานะคะ สามารถมาอึที่ Dog Toilet ได้เลย ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะ ใหญ่มากๆ ส่วนอันนี้จะเป็นที่สระว่ายน้ำนะคะ น้องหมาสามารถลงได้เลยนะทุกคน ใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีมุมไว้ให้นั่งเล่นนะคะ ส่วนระบบน้ำก็จะเป็นประมาณนี้เลย น้องหมาคือชอบมากๆเลยนะคะ ใครที่มาก็ลองมาดูกันนะทุกคน อันนี้เราซื้อตะกร้อมาให้น้องกันเองนะคะ ไม่ใช่ของที่นี่นะทุกคน แต่เขาจะมีของที่นี่กันด้วยนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ของที่นี่ได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่อยากซื้อมาใหม่นะ เราแค่เห็นน้องชอบตะกร้อนะคะ เราก็เลยซื้อไปให้น้องดู แล้วน้องคือน่ารักมากๆเลยค่ะ มาตีไก่อยู่ตรงหน้าเราด้วย อันนี้น้องกิซซี่นะคะ เป็นหมาเราเอง ทุกคนเห็นน้องว่ายน้ำหมีใช่ไหม เราจะบอกว่าเห็นอย่างเงี้ยวันแรกไม่ได้เป็นอย่างนี้นะทุกคน วันแรกคือไม่กล้าลง ให้พี่เขาพาลงนะทุกคน น้องไม่กล้าลงด้วยนะทุกคน ตอนนี้เหรอ นี่ดำน้ำเลยจ้า แล้วพอถ่ายตอนลงสระน้ำคือน่ารักมากๆเลย แล้วจะบอกว่าที่นี่ Dog Playground หรือหมาเห่าคาเฟ่เนี่ยรับฝึกสุนัขด้วยนะคะ ใครที่น้องหมาดื้อเนี่ยสามารถมาถามเจ้าของร้านเพิ่มเติมได้นะคะ หรือปรึกษาอยากจะฝึกเนี่ยสามารถถามได้เลยนะ